พี่โชคนะครับมาจากสุพรรณพี่โชควันนี้มาทำอะไรบ้างครับพี่
มาตัด ย่นลงแล้วก็เสริมคอ
จะเสริมคอให้เต็มข้างบน
ครับเต็มข้างบนให้รถขึ้นได้
ขึ้นรถบด
ครับ
แล้วตัวนี้จะตัดสั้นเท่าไหร่พี่
ตามมาตรฐานขนส่งเลยครับ
อ๋อจะตัดให้เข้ามาให้เหลือ9 เมตรนะพี่นะเพราะคันนี้ทำไปเฉพาะกิจเป็นตัวยาวเนาะ
ครับ ครับ
มันวิ่งในซอยยากใช่ไหมพี่
ครับ
วิ่งในซอยแคบซอยอะไรกับรถยากเลยจะมาตัดสั้นแต่ว่าไปปู คอเอาให้มันได้ใช้ประโยชน์บนคอแทน
ครับ
ตัดนี้เข้า3 เมตรแล้วก็ใช้คอ3 เมตร
ครับ
นะรถก็จะสั้นลงใช้งานได้ง่ายขึ้น
ครับ
นะพี่นะเยี่ยมเลยคันนี้ใช้กี่ปีแล้วพี่โชค
ใช้4-5 ปีแล้วครับ
4-5 ปีแล้วโอ้โหคุ้มเลยคุ้มเลยเกินคุ้มนะวิ่งเดือนหนึ่งกี่เที่ยวพี่
เดือนหนึ่ง70 กว่าเที่ยวครับ
โอ้โห70 กว่าเที่ยวโหดเกินโอ้70ยังไม่มีแตกเลยนะพี่นะ
ครับ
คอยังไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะพี่ โอ้รอยเชื่อมดูรอยเชื่อมพี่โชคดู ยังสภาพรอยเชื่อม เดอะซันยังไม่แตกไม่ร้าวไม่หักเลยนะพี่เนี่ย เยี่ยมเลย สะพานทำอะไรเพิ่มพี่โชค ทำอะไรสะพานไม่ต้องเนาะสองพับเหมือนเดิม ทำกันชนใหม่ด้วย กันชนใหม่ด้วยครับพี่โชค
ครับ
พวกเนี้ยเดี๋ยวมัน บิดจากการใช้งานเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะพี่ทำสีใหม่ด้วยไหม
ครับ ทำสีใหม่ด้วยครับ
ทำสีใหม่ด้วยโอ้โหใช้งานคุ้มจริงเลย เดี๋ยวโมดิฟายปรับปรุงใหม่ธรรมดารถใช้งานนะฮะดูช่วงล่างของเดอะซันฮะเป็นช่วงล่างโรเบทแผ่นเตี้ยแท้ไม่มีการตัดไม่มีการเชื่อมนะหล่อมาจากโรงงานจะทำให้การใช้งานได้ทนแล้วก็หมดปัญหาเรื่องกินยางนะครับ
ยังไม่ได้เตะซ่อมทำอะไรมันเลยสักอย่าง
สามเพาแท่นเตี้ย เหรอช่วงล่างนะ
ครับ
โอ้โหวิ่งวันเดือน70เที่ยวยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลยเปลี่ยนแต่ยางอย่างเดียว
4-5 ปีแล้วสุดยอดเปลี่ยนแต่ยางอย่างเดียว10น็อต สะพานขึ้นลงง่ายไหมพี่
ง่ายครับ
ง่ายเลยนะสองพับนะ
ครับ
บรรยากาศนะครับ ลูกค้าเอารถมาดัดแปลงแก้ไข กระบอกก็ใช้งานคุ้มเลย น้ำมันรั่วซึมตามอายุการใช้งาน โอเคเดี๋ยวน้องจัดการให้พี่นะ ขอเวลานิดนึง
ครับ
ท่านไหนต้องการซ่อมแซมปรับปรุงแก้ไขตัวถังรถเทรลเลอร์รถพ่วงโรเบททุกชนิดนะครับติดต่ออู่เดอะซันนะครับตอนนี้ก็มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการ มากมายนะครับทั้ง10 ล้อหัวลาก กระบะพ่วงกระบะดำนะฮะเข้ามาใช้บริการ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านขอบคุณครับ